ผมคิดว่านี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งไอเทมนะครับที่สาวๆน่าจะชอบกันนะ ก็คือตัวเนี้ยเขาจะเป็นหวีไฟฟ้าไร้สายที่สามารถปรับความร้อนได้สูงสุดถึง สองร้อย องศาเลยนะครับ เป็นหวีไฟฟ้าของยี่ห้อ yoole นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับกับการหวีผมฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะ ฝั่งขวาเนี่ยผมก็จะทำการหวีด้วยหวีตัวนี้นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือเนี่ยผมยังไม่ได้หวีเลยนะ ก็จะเห็นความแตกต่างนะครับว่าผมฝั่งด้านขวาเนี่ยมันจะตรงกว่านะครับแล้วก็ไม่ชี้ฟูนะ แต่จริงๆนางแบบของเราเนี่ยก็ผมตรงสวยอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เห็นความแตกต่างอะไรที่ชัดเจนมากนะ แต่ถ้าสังเกตจริงๆก็แตกต่างอยู่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าผมตรงนะครับ มีความเงางามด้วยนะฮะ ก็จะเหมาะกับคนที่ไม่มีเวลารีดผมนะครับ ก็สามารถนำตัวนี้ไปใช้ได้ เพราะว่ามันจะมีแบตเตอรี่ในตัวนะ พกพาใส่กระเป๋าได้เลยนะครับ ขนาดเล็กนะครับ กระทัดรัดพกพาง่าย และที่สำคัญมีมอกด้วยนะครับทุกคน ส่วนสีก็จะมีอยู่ สาม สีให้เราเลือกนะครับ มีสีเทา สีชมพู แล้วก็สีขาวนะ ชอบสีไหนเราเลือกได้เลยนะครับ ส่วนของแถมที่เขามีมาให้ก็จะมีสายชาร์จนะครับ มีสายชาร์จที่เป็นแบบ Type A to Type C แล้วก็สายชาร์จ Type C to Type C แล้วก็จะมีกิ๊บหนีบผมนะครับ และสุดท้ายเลยก็จะแถมกระเป๋ามาด้วยนะครับ